วันนี้เรามาพังกำแพงนะคะ มารื้อกำแพงจ้า
แก๊สไม่แน่ตีให้แรงเลย
คนด้วยนะมันร่วงไปเรื่อยๆเนี่ย
ระวังทางกังวลให้มัน ทาง ระวัง
งานรื้อเราก็มานะคะ รื้อกำแพงจ้าถล่มกำแพงนะคะ โค่นแล้วโค่นแล้ว เริ่มแล้ว นี่ก็เป็นป่านะคะ ป่ารกร้างนะคะ นี่เราก็มาเคลียร์ลิงเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นกำแพงอีกฝั่งนะคะ นี่จะเป็นกำแพงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ เป็นสวนเป็นร่องสวน จ้ะพี่น้อง เขาก็ปลูกกล้วยปลูกอย่างนะจ๊ะปลูกมอนนะจ๊ะ ปลูกบักม่วงกล้วยเนาะ หลายอย่างนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เสาเราเรามาลบใส่ที่เขานะคะ อันนี้เรามาเก็บกู้ให้เขานะคะ เป็นไงเขามาเก็บกู้จ้ะพี่น้องจ๋า มาเก็บกู้นะคะ
ขึ้นไปขึ้นมา
จ้า
ตรงกลางนี่มันหนาดีนะ
อืม
มันทุบไม่อยากแตก
มันออกแล้วไหนลงเลยนะ ระวังมันเด้งมาทาง
ดูข้างล่างด้วยนะ เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย
จ้ะ รื้อแล้วจะกำแพงใหม่นะคะ
ไปรถด้วยเนี่ย
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะลงแล้ว
ไปแล้วน่ะข้างบนน่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งอ๋อ
อีกอีก
ยัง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 
ดูเสาอ่ะดูเสาอ่ะ
ปล่อย
ไปแล้ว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 
เอาเลย
ไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้วโอ้
โอ้ยสวยงาม
เย่ ดีนะที่มันไม่ไปติดไอ้นั่นเขาอ่ะ
พอดีบอพอดีเลยโอ้ยทำฝายเขาใหม่
โอเค
แตกว่ะ
โดนก้อน้
โอ ดีนะไม่ลงน้ำอีก
ฝาก็ทะลุนะคะ
โดนก้อนนั่น
เอาข้างบนทำไมไม่เอาลงอ่ะ <laughs> เหลือข้างบนทำไมไม่เอาลง
ไม่ลงอ่ะ <laughs> มันหอยตรงเตียงไว้เป็น
บู บูบู ฝาบ่อเขาทะลุอีก
โอ้ยจิบมาแล้วก้อนใหญ่เลยลงมานี่ไหม
เออ
ตั้งก็ได้
ฝาบ่อเขาทะลุอีก
แตกเลย
บอกพักแตกอีก
นี่ เอ้ยขยับนี่มาอีกหน่อยก็ไม่ไม่เป็นไรเรื่อง
ไปละอ๋อ
โอเค
มาเยอะ
ผมหมกกันอ๋อ อะไรหรอ
ยังไม่ลงหมดนะคะ
ทำไมพี่เขาแล้วน้องทำได้
รถไอ้เนี่ยโอ้โห รถไอ้มัน เมาตรงไหนจอตรง เอาไอ้อะไรดึงลงมาให้เชือกของเขา มีเชือก นี่ไงของมัน ปรับแต่งแล้ว ทำเยอะจังวะนี้
เรียกง่ายๆเนาะ
ห่วงเนี่ย
งานเล็กทำเป็นงานใหญ่
ไม่ทั้งวัน
ดึงลองดึงอันนี้ดูมันลงไหม
เนี่ยเส้นนี้แหละ
เออเส้นนี้เขียวเขียวอยู่เนี่ย
โอเคได้ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้จะนักเอาไว้สำนี้เลย
เขียวเขียว
เขียว
ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอาไปเดินทำไมใต้อันนั้น น้ำหล่นลงมานั่นน่ะ
ไม่รอดเลย
ไม่รับผิดชอบด้วย
ช่วงนี้เราก็จะทำงานทำงาน ช่วงนี้ก็ทำงานนะคะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ
ห่วงด้วย ไม่ง่าย